ซ้ายซ้ายทะเบียน
ไลออน
อุ้ย อันนี้อัดวิดีโอนะเนี่ยอัดวิดีโอ
มือไลออนนี่นี่ข้างหลังก็สวย บอยบอยถ่ายที่มา บอยถ่ายที่มา
สวย
นี่มองเห็นฝั่ง
พี่แต้วเป็นไงถ้าไม่ได้นั่งเรือเป็นไง
มาถ่ายกันดีกว่าแก้ว ไม่ต้องไปนั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งเลยมา
สวย ยังไง
ไอ้ชิงช้าหลังก็สวย
นะมัน
หน่อยนึงเพราะว่าเรือมัน
สวรรค์พี่
นู่นชิงช้ากระเช้ากระเช้ากระเช้า
กระเช้ากระเช้ากระเช้า
กลับมา
อันนี้เอาของพี่ตายพี่ตายอยู่ที่ผม
เอามาชอบเรือนี้
เออ เดี๋ยวให้รอบก่อน
สวยสวยมากเลยว่ะ เดี๋ยวปันเก็บวิวให้
อ่ะนั่ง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 
เออ ปานเก็บวิวดีกว่า ปานเก็บวิวเหอะ กระเป๋าพี่อยู่ตรงนั้นนะเว้ย
นั่ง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 
เออชอบ
จ้าจ้า
นั่ง
เฮ้ยนี่พี่เต้ามานี่พี่เต้ามาฝั่งนี้